สวัสดีครับ Bible Before Breakfast คำทิพย์ประจำวัน วันนี้เสนอ หนังสือใหม่เสฟัญญาบทที่หนึ่งข้อหนึ่งข้อสี่หัวข้อกวาดล้างทุกอย่าง
พระคริสตธรรมคัมภีร์ พระธรรมเสฟัญญา เสฟัญญาบทที่หนึ่ง พระวจนะของพระยาเวห์ที่มาถึงเสฟัญญา บุตรคูชี ผู้เป็นบุตรเกดาลิยา ผู้เป็นบุตรอามาริยา ผู้เป็นพระราชโอรสของกษัตริย์เฮเซคียา ซึ่งมาในรัชกาลโยสิยา พระราชโอรสของอาโมน กษัตริย์แห่งยูดาห์ การพิพากษายูดาห์ที่กำลังจะมาถึง เราจะกวาดล้างทุกอย่างไปจากพื้นพิภพ พระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละ เราจะกวาดล้างทั้งคนและสัตว์ เราจะกวาดล้างนกในอากาศ ทั้งปลาในทะเลด้วย เราจะโค่นคนอธรรม เราจะกำจัดมนุษย์ไปจากพื้นพิภพ พระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละ เราจะเหยียดมือของเราออกต่อสู้ยูดาห์ และต่อสู้ชาวเยรูซาเล็มทั้งหมด เราจะกำจัดสิ่งที่เหลือของพระบาอัลเสียจากสถานที่นี้ ทั้งชื่อปุโรหิตต่างชาติ พร้อมกับพวกปุโรหิตที่ไหว้รูปเคารพ
ครับให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระเจ้าเราขอพระเจ้าพระองค์ตอนนี้ที่จะสอนเราด้วยกันเราอธิษฐานในพระนามพระเจ้าเอเมน ครับวันนี้หนังสือใหม่เสฟัญญานะครับผมเชื่อว่าจะต้องมีคนถามมาอีกว่าเสฟัญญาคือใครใช่ไหมครับ เรามาดูด้วยกันครับเสฟัญญาคือใครนะครับ เสฟัญญาพระคัมภีร์บอกแล้วนะครับว่าเขาเป็นลูกใครบ้างนะเราสังเกตนะครับ เขาบอกเลยนะว่า เสฟัญญา ลูกของคูชีใช่ไหมครับ ลูกของเกดาลียานะครับ ลูกของอามาริยา แล้วก็บอกว่าเป็นพระราชโอรสนะครับนี่ศัพท์ ศัพท์ราชาศัพท์เลยนะครับของเฮเซคียา ครับแล้วก็อยู่ในรัชการโยสิยานะครับ ที่เป็นราชโอรสของอาโมนครับพอมีคำว่าราชโอรสนะครับเราสังเกตนะครับนี่คือกษัตริย์ของยูดาห์นะครับแต่ว่าในคำห้อยท้ายเนี่ยครับ เขาอธิบายอย่างนี้ครับว่า แปลได้อีกอย่างว่า พอมาแปลได้อีกอย่างว่าก็เลยไม่แน่ใจแล้วครับว่า เป็นลูกเฮเซคียาคนที่เป็นกษัตริย์หรือเปล่าเพราะเขาบอกว่าคือเฮเซคียาผู้ที่ไม่ใช่ครับ เราก็เลยต้องไปดูหนังสือเล่มอื่นซะหน่อยนึงนะครับดูฉบับเข้าใจง่ายแล้วกันครับเข้าใจง่ายบอกว่า ลูก คูชี ลูกเกดาลียาลูกอามาริยาที่เป็นลูกเฮ เฮเซคียานะครับ แล้วก็ไม่ได้บอกว่าเป็นกษัตริย์นะครับดังนั้นเราก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าเอาเถอะครับไม่ว่าเสฟัญญาจะเป็นลูกกษัตริย์หรือเปล่านะครับแต่ว่าเราเข้าใจว่าเสฟัญญาคนนี้นะครับเป็นอาจจะมี อยู่ในวังครับอาจจะเป็นเชื้อสายนะครับหรือว่ายังไงก็ตามครับในพระคัมภีร์ฉบับ สองพันสิบเอ็ด ก็เลยใช้ราชาศัพท์กับเขานะครับ ก็แสดงว่าผู้เผยพระผู้เผยพระวจนะคนนี้นะครับ อย่างน้อยมีเชื้อสาย ครับมี เรียกว่าเกี่ยวข้องกับราชวงศ์นะครับ เอาละครับเราเห็นไหมครับว่าเสฟัญญาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะครับจะสูงจะต่ำบางคนเป็นคนเลี้ยงแกะนะครับบางคนมีราชวงศ์นะครับแต่ว่าพระวจนะพระเจ้ามาถึงเขาครับและเขาก็จะต้องพูดเรื่องที่ เราจะดูด้วยกันต่อนะครับทำไมเราใช้เวลากับเรื่องนี้มากเพราะว่าอยากให้คุณรู้ว่าเขาไม่ใช่ธรรมดานะเขาอาจจะเป็นลูกกษัตริย์ก็ได้นะครับหรือเป็นคนเกี่ยวกับ ราชวงศ์นะครับ คราวนี้เขากำลังพูดเรื่องอะไรครับพูดเรื่องการพิพากษาครับ ถ้าเราเห็นคำนี้เราจะตกใจมากนะครับว่า พระเจ้าจะกวาดล้างทุกอย่างไปจากพื้นพิภพครับ ข่าวร้ายครับคือพระเจ้าจะทำลายทุกอย่างกวาดล้างทุกอย่างครับพระเจ้าตรัสดังนี้ครับพระเจ้าบอกรายละเอียดลงไปครับว่าพระเจ้าจะกวาดเลี้ยงล้างใครบ้างครับคนสัตว์นกในอากาศปลาในทะเลครับ เราเห็นไหมครับตอนพระเจ้าสร้างโลกพระเจ้าสร้าง ปลานกสัตว์แล้วก็คนนะครับและนี้พระเจ้าก็จะกวาดล้างทุกอย่างที่พระเจ้าสร้างไปนะครับ แล้วก็พระคัมภีร์อธิบายเพิ่มเติมเราจะโค่นคนอธรรมเราจะกำจัดมนุษย์ นะครับมนุษย์ จริงๆมนุษย์ก็คือเราทุกคนนะครับไปจากพื้นพิภพ พระเจ้าตรัสดังนี้นะครับข้อสี่อธิบายเพิ่มอีกหน่อยนะครับว่าพระเจ้าจะเหยียดมือออกต่อสู้ยูดาห์ยูดาห์คือใครครับ คือคนอิสราเอลผู้นั้นนะครับต่อสู้ชาวเยรูซาเล็มครับกำจัดสิ่งที่เหลือของพระบาอัล พวกเขาหันไปหาพระบาอัลนะครับแล้วก็ชื่อปุโรหิตต่างชาติพร้อมกับปุโรหิตที่ไหว้รูปเคารพนะครับพระเจ้าจะกำจัดทุกคนที่ ไปเกี่ยวข้องกับสิ่งที่พระเจ้าห้ามนะครับก็คือรูปเคารพ เอาละครับเรากลับมาอีกทีครับว่า ถ้าเซฟัญญาเป็น คนในเชื้อวงกษัตริย์นะครับเป็นกษัตริย์อะไรครับ เราดูตอนท้ายกษัตริย์แห่งยูดาห์ครับ กษัตริย์แห่งยูดาห์นะแล้วก็การพิพากษาใครครับพิพากษายูดาห์ครับ วันนี้คำพิพากษาของเสฟัญญาครับ ออกจากปากของเสฟัญญากำลังพิพากษากับ คนของเขาเองครับ ถ้าเขาเป็นหนึ่งในราชวงศ์เป็นไงครับเขากำลังพูดกับคนของเขาเองพูดกับญาติพี่น้องเขาเองพูดกับ พ่อของเขาเองกษัตริย์นะครับพูดของใครก็ตามที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่พระเจ้าสั่งห้ามไว้ครับ และวันนี้พระเจ้าบอกว่าพระเจ้าจะกวาดล้างทุกอย่างรวมทั้งมนุษย์ที่พระเจ้าสร้างด้วย นี่เป็นข่าวร้ายที่มาถึงคนทุกคนครับที่ไม่ได้เชื่อ ไม่ได้วางใจไม่ได้ทำตามสิ่งที่พระเจ้าบอก แต่ข่าวดีครับก็คือว่าเมื่อเรารู้นะครับเมื่อเราได้ยินสิ่งที่พระเจ้าเตือนและพระเจ้าบอกว่าการพิพากษายูดาห์ไหมครับเขาใช้คำว่ากำลังจะมาถึงครับแสดงว่ายังมาไม่ถึงครับกำลังจะมาถึงแล้วก็มาเตือนกันครับมาเตือนกันว่าพระเจ้าจะกวาดล้างทุกอย่างไปนะครับทำไงดีครับ ก็หนีไปสิครับหนีออกจากที่ที่จะโดนกวาดล้างครับ และเราก็ ขอพระเจ้าปกป้องคุ้มครองเราให้เราไม่โดนกวาดล้างครับถ้าเรากลับใจถ้าเรา มาหาพระเจ้าครับถ้าสมมุติพระเจ้าบอกพระเจ้าจะกวาดล้างที่ไหนดีครับที่ไกลๆหน่อยครับที่ ที่เอ่อ เกาะใดเกาะหนึ่งครับเราก็อย่าไปอยู่ที่นั่นครับออกจากที่นั่นมาครับ ถ้าเราอยู่ในที่ที่มีความผิดบาปครับพระเจ้าบอกจะกวาดล้างที่นั่นออกจากที่นั่นมาครับ และเราก็จะสามารถที่จะรอดพ้นจากการถูกกวาดล้างได้ครับ พี่น้องครับวันนี้ยากมากนะครับที่เสฟัญญาจะพูดกับคนของเขาเองครับคนในครอบครัวเขาเองโดยเฉพาะคนในราชวงศ์เขาเอง บอกว่าพระเจ้าจะทำลายพวกคุณ แต่เรามีข่าวดีแนบมาด้วยครับคือถ้าคุณกลับใจเชื่อและวางใจครับ วันนี้ขอพระเจ้าช่วยเราครับที่เราเองจะ กล้ามีกำลังที่จะพูดพระวจนะพระเจ้ากับคนที่เป็นคนในครอบครัวของเราครับ คนที่พระเจ้าให้เราไปเตือนเขาครับ เพราะว่าถ้าวันนี้พระวจนะพระเจ้ามาถึง เสฟัญญาด้วยข้อความเดียวกันกับที่มาถึงเราครับ บอกว่าพระเจ้าจะกวาดล้างทุกอย่างครับและเมื่อวันที่พระองค์เสด็จกลับมาครับทุกคนจะต้องยืนอยู่ต่อหน้าการพิพากษาของพระเจ้าครับ ข่าวดีก็คือว่าเรายังมีเวลาครับเรายังมีเวลาบอกครับเพราะว่าการกวาดล้างทุกอย่างนั้นยังไม่ทำในวันนี้ครับอาจจะทำพรุ่งนี้มะรืนนี้ นั้นให้เรานำข่าวนี้ไปบอกทุกคนครับโดยเฉพาะคนในครอบครัวคนในวงตระกูลของเราครับให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้า เราตระหนักดีว่าพระองค์ให้เราพูดข้อความนี้กับคนในครอบครัว ให้เราพูดข้อความนี้กับคนที่เรารักและรู้จัก พระเจ้าเพราะว่าพระองค์วันหนึ่งจะมากวาดล้างทุกชีวิตที่พระองค์ทรงสร้าง คนที่ไม่เชื่อคนที่ไม่วางใจในพระองค์ พระเจ้าขอพระเจ้าให้เราทุกคนหันหลังกลับจากสิ่งที่พระเจ้าห้าม และหันกลับมาอยู่ในทิศทางที่พระเจ้าต้องการ เราอธิษฐานเผื่อพี่น้องญาติสนิทมิตรสหายของเราคนในครอบครัวเราที่เรารักทุกคนพระองค์เจ้าค่ะให้เรามีโอกาสได้พูดเรื่องนี้ ให้เรามีโอกาสได้บอกข่าวนี้กับทุกๆคนที่เรารักและที่เรารู้จัก และพระองค์เจ้าค่ะขอพระเจ้าทำลายกำแพง กั้นขวางการได้รับฟัง ขอพระเจ้าทำใจของคนเหล่านั้นให้อ่อน นุ่มอ่อนสุภาพที่จะฟังที่จะสามารถกลับใจและต้อนรับพระเยซูคริสต์เข้ามาในชีวิตของเขาเหล่านั้นได้พระเจ้าเราจึงอธิษฐานเผื่อทุกๆคนพระเจ้าขอพระเจ้าช่วยเราให้กำลังเราให้วิธีการสติปัญญาเราในการดำเนินการนี้และประสบความสำเร็จ เราจึงอธิษฐาน ในพระนามพระเจ้าเอเมนเอเมนนะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับและเราพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ